ประเภทของโฉนดที่ดินมีทั้งหมดกี่ประเภท ประเภทไหนสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนและเข้าธนาคารได้ ประเภทไหนที่เราเป็นเจ้าของที่ดินผืนนั้น 100% ประเภทไหนที่เราเป็นแค่เจ้าของกรรมสิทธิ์ใช้ประโยชน์บนที่ดินผืนนั้น วันนี้เราจะมาคุยกันครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงอีกหนึ่งหัวข้อที่ผมว่าสำคัญมากๆเลยนะฮะ เกี่ยวกับคนที่กำลังจะมองหาซื้อหรือขายที่ดินนะครับ เรื่องนี้คือประเภทของโฉนดที่ดินที่ทุกคนนะฮะที่กำลังจะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องที่ดินต่างๆเนี่ยควรจะต้องรู้เป็นอย่างมากเลยครับ หลายคนอาจไม่ทราบนะฮะว่าจริงๆแล้วโฉนดที่ดินเนี่ยเขาไม่ได้มีแบบเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกที่ดินทุกแปลงจะสามารถทำการซื้อขายแลกเปลี่ยน หรือใช้ได้ตามกฎหมายนะฮะแต่ละแบบครับจะมีการแบ่งแยกการใช้งานกันตามพื้นที่นะครับและข้อกำหนดกฎหมายต่างๆนะฮะซึ่งต้องบอกว่าที่ดินบางประเภทนะครับเราสามารถเป็นเจ้าของนะฮะบนที่ดินผืนนั้นได้ 100% คือเป็นเจ้าของแบบเต็ม 100% เลยนะฮะแต่ที่ดินบางประเภทนะครับเราไม่สามารถเป็นเจ้าของไม่สามารถถือครองในกรรมสิทธิ์ได้ 100% เราเป็นเพียงแค่ผู้ใช้ประโยชน์บนที่ดินผืนนั้นเท่านั้นเองนะฮะบางประเภทซื้อขายได้บางประเภทซื้อขายไม่ได้บางประเภทเข้าแบงค์ได้บางประเภทเข้าแบงค์ไม่ได้บางประเภทมีขนาดมีตำแหน่งมีการระบุชัดเจนบางประเภทไม่มีการระบุตำแหน่งนะฮะดังนั้นมันจึงสำคัญมากๆเลยครับมันจึงเกี่ยวข้องทั้งคนที่กำลังจะไปซื้อหรือกำลังมองหาทางลงทุนที่ดินนะฮะเรื่องนี้เลยสำคัญมากๆครับเริ่มตั้งแต่นะครับประเภทนะฮะของเอกสารที่ดินต่อจากนี้ผมขออนุญาตเรียกว่าเอกสารที่ดินแล้วกันนะครับไม่ใช่คำว่าโฉนดนะเอกสารที่ดินเบื้องต้นนะครับที่ผมคิดว่าเบสิกแล้วทุกคนควรจะต้องรู้ไว้นะฮะสำหรับคนที่กำลังจะซื้อขายที่ดินนั่นก็คือตัวแรกครับตัวที่1นะครับคือโฉนดที่ดินหรือว่านส4นะครับเวลาเราดูเอกสารที่ดินพวกนี้ครับมันจะมีจุดสังเกตง่ายๆครับดูสีครุฑนะฮะไอ้นส4ที่ผมบอกเนี่ยสีครุฑสีแดงนะครับตัวที่2ครับคือเอกสารที่ดินนส3กนะครับตัวนี้จะเป็นครุฑสีเขียวนะครับตัวที่3นะครับจะเป็นหนังสือเอกสารนส3นะครับตัวนี้ครุฑสีดำและตัวที่4ตัวสุดท้ายนะครับเป็นเอกสารที่ดินสปกนะฮะณตรงนี้ผมขอยังไม่เจาะลึกไปในแต่ละตัวแล้วกันนะครับให้เห็นภาพรวมก่อนว่าประเภทของโฉนดที่ดินเนี่ยที่เราในฐานะมือใหม่เนี่ยควรจะต้องรู้มี4ตัวนี้แหละนะครับนส4นส3กนส3แล้วก็สปกนะครับครุฑแดงครุฑเขียวครุฑดำนะครับเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเจาะทีละตัวกันอีกทีครับมาเริ่มกันที่แบบแรกก่อนนะครับแบบแรกคือนส4นะครับหรือตราครุฑแดงนะครับประเภทนี้นะครับจะเป็นประเภทที่อยู่อาศัยในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลส่วนมากนะฮะซึ่งโฉนดส่วนมากที่เรามีกันทั้งบ้านคุณแล้วก็บ้านผมส่วนมากก็จะเป็นนส4เนี่ยแหละครับนส4นะฮะเป็นเอกสารที่ดินที่แสดงกรรมสิทธิ์การถือครองแบบ 100% เลยนะครับพูดเป็นภาษาบ้านๆคือคนที่เป็นเจ้าของโฉนดผืนนี้ก็คือเป็นเอกสารที่ให้กรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของทั้ง 100% เต็มเลยครับถ้าเป็นบ้านนะครับมันจะเป็นหนังสือนส4แต่ถ้าเป็นคอนโด เขาจะเรียกว่าอช2นะครับหรืออาคารชุดเดี๋ยวผมขยายให้อีกทีแล้วกันนะครับโฉนดตัวนี้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับถ้าเรามีโฉนดนส4ตัวนี้เราจะเป็นเจ้าของที่ดินตรงนั้นสิ่งปลูกสร้างบนที่ดินผืนนั้น 100% เต็มครับและที่ดินแบบนส4เนี่ยนะครับจะมีการระวางรูปถ่ายทางอากาศมีการปักหมุดทุกอย่างมีเนื้อที่มีขอบระวางทุกอย่างอย่างชัดเจนนะครับอย่างที่ผมบอกไปครับส่วนใหญ่โฉนดในตัวเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเมืองกรุงเทพหรือตัวเมืองต่างจังหวัดนะครับจะเป็นนส4หรือตัวครุฑแดงทั้งนั้นแหละฮะก็คือโดยสรุปนะครับเอกสารนส4หรือครุฑแดงที่เรามีอยู่เนี่ยครับสามารถทำการซื้อขายกันได้นะครับแบบ 100% นะฮะไม่มีข้อกำหนดไม่มีกฎหมายอะไรผูกมัดนะฮะสามารถเอาเข้าแบงก์จดจำนองได้นะครับและที่สำคัญครับตัวโฉนดเนี่ยฮะมีการระวางที่ดินมีเนื้อที่ระบุอย่างละเอียดนะครับและในโฉนดนะฮะก็จะบอกทั้งลักษณะอาคารที่ตั้งที่อยู่บนที่ดินนั้นนะครับเลขที่โฉนดนะฮะรวมไปถึงนะครับมีการระบุชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์เริ่มต้นตั้งแต่คนแรกเลยจนมาถึงคนท้ายสุดไล่กันมาถ้ามีการเปลี่ยนมือก็จะมีการสลักอยู่หลังโฉนดนะครับโฉนดที่ดินปกตินะฮะลองกลับไปดูกันได้ซึ่งเดี๋ยวคนที่มีคอนโดจะน้อยใจกันไปนะครับบ้านที่มีที่ดินน่ะส่วนมากเป็นนส4ใช่ไหมถ้าคอนโดครับเขาจะเรียกว่าเอกสารอช2ครับหรืออาคารชุดนั่นเองนะฮะอช2นะครับเป็นเอกสารแสดงสิทธิ์นะครับที่กรมที่ดินออกให้เพื่อแสดงเอกสิทธิ์ในการถือครองทรัพย์ประเภทอาคารชุดหรือพวกคอนโดมิเนียมครับจริงๆลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับโฉนดที่ดินนะครับหรือพวกนส4ที่เราได้คุยกันไปเมื่อครู่นี้นะครับในหนังสืออช2เนี่ยครับก็จะมีรายละเอียดนะครับเนื้อที่ดินที่โครงการตั้งอยู่นะครับตั้งอยู่ที่ไหนแล้วเอกสิทธิ์ของเราไปอยู่ที่ชั้นไหนขนาดเนื้อที่เท่าไหร่รูปแบบห้องยังไงพวกนี้จะอยู่ในเอกสารหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเหมือนเดิมว่ามันสามารถทำการซื้อขายได้นะฮะแล้วก็เข้าธนาคารได้ตามปกติเหมือนนส4เลยครับจริงๆไอ้ครุฑแดงนะครับไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะฮะก็คือโฉนดที่เราเห็นกันมากในชีวิตประจำวันเนี่ยแหละครับหรือที่เราทำการซื้อขายกันตามปกติเนี่ยแหละครับแต่หลังจากเนี้ยอีก3ตัวเนี่ยฮะผมว่าเราควรที่จะรู้ไว้สักนิดหนึ่งนะครับถ้าเราจะไปซื้อพวกที่ดินต่างจังหวัดหรือที่ดินแปลกๆนะฮะเราควรที่จะรู้ข้อกำหนดและเงื่อนไขพวกนี้ไว้สักนิดหนึ่งฮะมาถึงตัวที่2ครับหนังสือเอกสารที่ดินนส3กนะครับหรือสัญลักษณ์ครุฑสีเขียวนะฮะสังเกตตัวสีครุฑได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะไม่ใช่โฉนดที่ดินแล้วนะ ไม่ใช่โฉนดที่ดินแล้วนะครับจะเป็นเอกสารแสดงสิทธิ์การใช้ประโยชน์บนที่ดินผืนนั้นขีดเส้นใต้ขีดดอกบัวขีดดอกจันว่าเอกสารสิทธิ์การใช้ประโยชน์บนที่ดินผืนนั้นนั่นหมายความว่าเราไม่ใช่เจ้าเข้าเจ้าของที่ดินผืนนั้นนะครับต่างจากนส4หรืออช2นะนส4หรืออช2เนี่ยเรามีสิทธิ์แล้วเราก็มีสิทธิ์ถูกไหมและเราก็เป็นเจ้าของด้วยแต่ไอ้นส3กเนี่ยครับเราแค่มีสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์เช่นเราอาจจะมีสิทธิ์ในการปลูกบ้านทำฟาร์มทำสวนนู่นนี่นั่นแต่เราไม่ใช่เจ้าของที่ดินผืนนั้นนะครับนี่เป็นจุดระวังเลยนะฮะระหว่างนส4กับนส3กนะฮะย้ำอีกทีว่า เอกสารนส3กนี้ไม่ใช่โฉนดที่ดินนะครับผมเลยไม่เรียกไงฮะว่าประเภทโฉนดที่ดินผมเลยเรียกว่าประเภทเอกสารที่ดินแล้วกันนะครับมันจะได้ถูกต้องนิดนึงนะฮะหนังสือนส3กนะครับเป็นหนังสือยืนยันการทำประโยชน์จากกรมที่ดินเพื่อยืนยันว่าเรามีสิทธิ์จะใช้ประโยชน์ในที่ดินแปลงนั้นผืนนั้นนะฮะและที่ดินแบบนส3กนะครับจะมีการระวางรูปถ่ายทางอากาศนะครับมีการวัดหมุดหลักต่างๆนะครับมีเนื้อที่บอกชัดเจนในหน้าโฉนดนะครับถ้าเอาเรื่องคุณสมบัตินะครับมันก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับนส4หรืออช2แหละครับคือมันสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือเข้าธนาคารได้เหมือนกันนะฮะแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของบนที่ดินผืนนั้นแต่ตรงนี้มันก็ยังสามารถที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนได้นะฮะและที่สำคัญครับโฉนดนส3กเนี่ยสามารถเปลี่ยนนะครับให้กลายเป็นนส4ได้ด้วยหรือเป็นครุฑจากครุฑเขียวเปลี่ยนเป็นครุฑแดงได้ด้วยนะครับซึ่งจะต้องมีเงื่อนไขเพิ่มเติมเดี๋ยวผมขยี้ให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับสรุปอีกทีแล้วกันนะฮะนส3กหรือตัวครุฑเขียวเนี่ยครับเป็นเอกสารแสดงสิทธิ์การใช้ประโยชน์บนที่ดินผืนนั้นนะฮะจะมีการระวางรูปถ่ายทางอากาศอย่างชัดเจนนะครับก็จะมีการระบุตำแหน่งที่ตั้งต่างๆมีขนาดเนื้อที่ดินครบถ้วนสามารถทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือจดจำนองได้นะครับและสามารถเปลี่ยนนะครับและสามารถเปลี่ยนเป็นนส4หรือครุฑแดงได้ครับแต่มันมีจุดที่ระวังที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะครับว่าการที่เราจะเปลี่ยนจากนส3กหรือครุฑเขียวเนี่ยให้กลายเป็นครุฑแดงนส4ได้เนี่ยมันมีข้อยกเว้นครับว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันจะต้องไม่ไปทับพื้นที่ป่านะฮะหรือพื้นที่ของราชการต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ต้องระวังมากๆและกฎหมายบอกไว้เลยนะว่าถ้าที่ดินนส3กของคุณเนี่ยไปทับพื้นที่ป่าสงวนหรือพื้นที่ป่าต่างๆนะครับคุณจะไม่สามารถขีดเลยไม่สามารถแปลงเป็นครุฑแดงได้และไม่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนจดจำนองได้นะครับดังนั้นสำหรับคนที่กำลังอยากจะไปซื้อนะครับ ที่ดินแบบนส3กเนี่ยแนะนำมากๆนะครับให้เอาสำเนาโฉนดนะฮะไปตรวจสอบกับกรมที่ดินก่อนนะฮะว่าที่ดินผืนนี้มันทับซ้อนกับพื้นที่ป่าหรือเปล่าถ้ามันซ้อนทับอย่าไปยุ่งกับมันครับให้หลีกหนีออกมานะฮะจำเป็นนะครับและผมว่าสำคัญมากๆนะครับควรจะตรวจเช็คกับกรมที่ดินก่อนนะฮะ เอกสารที่ดินตัวที่3ครับคือนส3ครับสัญลักษณ์หน้าตัวเอกสารจะเป็นครุฑสีดำนะครับเอกสารตัวนี้จะคล้ายๆกับนส3กแหละครับแต่นส3เนี่ยมันจะมีความหยาบมากกว่าทำไมผมถึงเรียกว่ามีความหยาบมากกว่าเดี๋ยวลองไปฟังกันครับวัตถุประสงค์หลักๆนะครับสำหรับเอกสารนส3เนี่ยฮะเขามีไว้ให้ทำการเกษตรโดยเฉพาะไอ้นส3กเมื่อกี้นะครับมันไม่ได้กำหนดวัตถุประสงค์มาชัดเจนว่าคุณจะต้องทำเกษตรเท่านั้นนะคุณสามารถปลูกบ้านอยู่อาศัยหรืออะไรก็ได้แต่นส3ครับจุดประสงค์หลักของเขาคือเพื่อให้ทำเกษตรกรรมเท่านั้นนะครับเหมือนเดิมนะครับว่านส3เนี่ยเป็นแค่เอกสารแสดงสิทธิ์การใช้ประโยชน์บนที่ดินผืนนั้น เราไม่ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของบนที่ดินผืนนั้นนะครับต้องระวังตรงนี้กันให้ดีนะครับและจุดที่แตกต่างจากนส3กอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับคือเอกสารนส3หรือครุฑดำตัวนี้ครับจะไม่มีการระวางรูปถ่ายทางอากาศจะไม่มีการปักหมุดอะไรอย่างต่างๆอย่างชัดเจนเอาง่ายๆว่าขนาดที่ดินนะครับหรือทิศต่างๆเนี่ยจะไม่ชัดเจนนะครับเป็นการทำแบบหยาบๆเท่านั้นนะฮะทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับให้คิดภาพตามนะฮะว่าจริงๆพื้นที่สมัยก่อนเลยครับส่วนมากมันเป็นพื้นที่ป่าถูกไหมแล้วถ้าไม่ใช่ในตัวเมืองครับเป็นแถวภูเขาแถวป่าอะไรพวกนี้มันเยอะใช่ไหมฮะดังนั้นเขาไม่สามารถไปทำระวางทุกๆที่ได้นะครับถึงบอกไปไงฮะว่าที่ดินแบบนี้เป็นที่ดินที่ส่วนมากเขาให้ทำการเกษตรนะฮะดังนั้นแล้วเราก็ไม่ได้เป็นเจ้าของไงดังนั้นเมื่อมันไม่ได้มอบให้เป็นเจ้าของเนี่ยครับมันจึงไม่ต้องทำให้มันละเอียดมากนักนะฮะก็คือแค่ให้สิทธิ์ไม่ใช้ประโยชน์ในการเกษตรแค่นั้นเองครับและเอกสารนส3ตัวนี้ครับสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ครับแต่นะฮะใส่ดอกบัวใส่ดอกจันเลยแต่จะต้องมีการรังวัดนะครับและรอประกาศจากทางราชการ 30 วันนะครับว่าโอเคผ่านแล้วถึงจะสามารถซื้อขายเปลี่ยนมือกันได้ครับสรุปนะครับนส3หรือครุฑสีดำนะครับเป็นเอกสารแสดงสิทธิ์การใช้ประโยชน์บนที่ดินผืนนั้นนะฮะไม่มีการระวางภาพถ่ายทางอากาศตำแหน่งที่ตั้งขนาดของที่ดินไม่ได้ชัดเจนสามารถทำการซื้อขายเปลี่ยนมือกันได้แต่นะฮะจะต้องมีการรังวัดที่ดินใหม่และต้องรอประกาศจากทางราชการ 30 วันนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับที่ดินที่เป็นนส3เนี่ยฮะราคานะฮะจะต่ำกว่าทั้งนส3กและนส4ที่เราคุยกันไปแล้ว2ตัวแรกนะครับด้วยเรื่องของกรรมสิทธิ์การเป็นเจ้าของนะครับและด้วยตำแหน่งที่ดินขนาดที่ดินที่ยังไม่ชัดเจนนะฮะดังนั้นประเภทนี้ที่ดินแบบนส3เนี่ยซื้อขายกันราคาจะต่ำนะฮะและราคาประเมินธนาคารก็จะต่ำกว่าประเภท2ประเภทที่เราพูดกันไปเมื่อกี้นี้ครับมาถึงตัวที่4ตัวสุดท้ายแล้วนะครับตัวย่อมันคือเอกสารสปก 4-01 นะครับเอาเป็นสปกแล้วกันนะครับเอาชื่อเต็มของเขาก่อนนะครับสปกย่อมาจากสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมนะครับตรงตามตัวครับว่าที่ดินประเภทนี้ครับเป็นที่ดินของทางรัฐนะครับที่รัฐมอบให้นะครับเกษตรกรนะฮะเพื่อที่จะมีแหล่งรายได้ทำมาหากินนะฮะตอนแรกอ่ะมันจะเป็นพวกพื้นที่ป่าหรืออะไรนี่แหละครับและเขาก็เลยมอบให้นะครับจริงๆจุดประสงค์หลักเนี่ยเพื่อให้คนมีรายได้น้อยหรือฐานะไม่ดีเนี่ยได้มีอาชีพทำการเกษตรกรรมครับขีดเส้นใต้ว่าเพื่อเกษตรกรรมเท่านั้นนะครับไม่สามารถเอาไปใช้ในวัตถุประสงค์อื่นได้เมื่อทำการเกษตรได้ครับดังนั้นหมายความว่าเราเป็นแค่เจ้าของกรรมสิทธิ์บนที่ดินสปก.เท่านั้นไม่ใช่เจ้าเข้าเจ้าของนะครับแค่ได้สิทธิ์การใช้ประโยชน์ทางการเกษตรเท่านั้น ตัวนี้สำคัญมากว่าไม่สามารถซื้อขายเปลี่ยนมือกันได้นะครับไม่สามารถซื้อขายเปลี่ยนมือได้ไม่สามารถเข้าธนาคารได้นะครับ ที่ดินสปกนะครับแม้ว่าจะไม่สามารถซื้อขายเปลี่ยนมือได้แต่สามารถส่งทอดเป็นมรดกต่อไปได้นะครับซึ่งในที่นี้ถ้าเกิดว่าผู้ที่ถือครองเสียชีวิตนะครับและไม่มีผู้สืบทอดหรือไม่ได้มีการส่งมอบมรดกกันนะที่ดินผืนนี้ก็จะหมดสิทธิ์ไปโดยปริยายก็ไม่ใช่ของใครกลับไปเป็นของรัฐเหมือนเดิมนะครับและที่ผมว่าสำคัญมากๆนะครับคือที่ดินแบบสปกเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนโฉนดได้ขีดนะฮะว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นโฉนดประเภทอื่นๆได้ไอโฉนดประเภทนส3กนะครับมันยังสามารถ convert กลายเป็นนส4ได้ใช่ไหมแต่สปกเนี่ยครับเปลี่ยนไม่ได้เลยนะฮะไม่สามารถเปลี่ยนได้เลยซึ่งถ้าโดยสรุปนะครับมันสปกเนี่ยฮะเรามีสิทธิ์แค่ทำการเกษตรบนที่ดินผืนนั้นเท่านั้นซื้อขายไม่ได้แลกเปลี่ยนไม่ได้เจ้าของไม่ใช่ดังนั้นถ้ามีคนมาเสนอที่ดินสปกให้เราในราคาถูกมากแล้วบอกว่ามันขายได้นู่นนี่นั่นจริงๆการซื้อครับมันก็จะ มีติ๊กกี้นิดหน่อยครับก็คือให้สิทธิ์ในการเช่าระยะยาวมันก็ค่อนข้างจะคล้ายๆกับซื้อถูกไหมแต่ถ้าเป็นผมนะฮะผมก็ว่าเราห่างจากมันไว้จะดีกว่านะครับเพราะไอ้พวกเนี้ยถ้าไปถือครองแล้วเนี่ยเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยมือใหม่รับรองว่าจัดการได้ยากมากๆแล้วก็ปวดหัวมากๆนะครับดังนั้นที่ดินสปกนะฮะใช้เพื่อการเกษตรเราอย่าไปยุ่งอย่าไปซื้ออย่าไปขายนะครับเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่านะฮะและนี่ก็เป็นประเภททั้ง4ประเภทนะครับของประเภทเอกสารที่ดินที่เอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับก็หลักๆนะฮะถ้าเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับไม่ค่อยห่วงนะครับพวก ที่ดินในเมืองกรุงเทพปริมณฑลหรือตัวเมืองต่างๆเนี่ยครับก็จะเป็นนส4กันละฮะซื้อขายแลกเปลี่ยนกันปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับการตรวจสอบก็ไปสามารถตรวจสอบที่กรมที่ดินได้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวถัดๆมาเนี่ยนส3กก็ให้ระลึกไว้ละกันว่าเราไม่ใช่เจ้าของนะครับเราเป็นแค่ผู้มีสิทธิ์นะครับใช้ประโยชน์บนที่ดินผืนนั้นนส3ก็เหมือนกันนะครับและสปกก็เช่นกันนะฮะแต่ละแบบมีเงื่อนไขมีข้อกำหนดที่แตกต่างกันนะฮะ ถ้าจะให้ผมสรุปง่ายๆจากที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ยครับก่อนที่เราจะทำการซื้อขายที่ดินนะฮะจะไปซื้อที่ดินแล้วกันก่อนเราจะไปซื้อที่ดินนะถ้าเป็นผมผมจะให้คนนะครับถ้าเรามีเงินหน่อยนะเราก็ให้คนนะครับเอาสำเนาโฉนดเนี่ยไปตรวจสอบที่กรมที่ดินว่ามันสามารถซื้อขายได้ตามปกติไหมนะครับมีปัญหามีการทับซ้อนอะไรไหมซึ่งถ้าเป็นครุฑแดงไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันขึ้นมาเป็นครุฑเขียวครุฑดำแล้วเนี่ยครับก็คือนส3กหรือนส3แล้วเนี่ยให้นะฮะไปตรวจสอบที่กรมที่ดินก่อนนะครับเป็นแบบนี้ดีกว่านะจะ make sure มากกว่ามานั่งเถียงเอานะครับเพราะว่าจะได้ไม่โดนหลอกแล้วก็เสียเงินไปฟรีๆนะครับเป็นห่วงนะฮะน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องโฉนดที่ดินนะฮะสุดท้ายก่อนจะจากกันไปนะครับฝากกด Subscribe ช่องนะครับ Guru Living ตัวจริงเรื่องที่อยู่นะครับผมจะอัปโหลดคอนเทนต์เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับรีวิวอสังหาริมทรัพย์ที่น่าสนใจความรู้อสังหาริมทรัพย์ต่างๆเหมือนกับคลิปนี้นะครับมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกนะครับฝากกด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆทุกสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ